จากเกโอเคนะมาทำกันที่นี่นะจากกีเมนตาเปิด
นะครับวันนี้บรรยากาศในช่วงยามเช้าก็ยังเหมือนเดิม
สวัสดีครับผมนะตอนนี้เสือพามานะ <laughs> พาทุกท่านมาอยู่ที่ศาลจังหวัดมุกดาหารแล้วนะครับผมนะฮะ
นะครับจังหวัดมุกดาหาร
บรรยากาศในเช้าวันนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะเรามาให้กำลังใจลุงกับป้านะครับณตอนนี้นะฮะ8 โมงเช้าแล้วนะฮะ มีเพื่อนๆยูทูบเบอร์นะเดินทางมาถึงนะฮะ
พี่น้องชาวไทยนะครับและทั่วโลกนะครับให้การสนใจ
เยอะมากเลยนะช่องใหม่ FT Story นะครับ
ติดรถพี่แดงมาก็ได้
นะครับและติดตาม
นะครับผม
แมงกะบี้ฟิล์มนะครับ
ครับผม
นะฮะ
นะครับวันนี้จะเป็นวัน
นี่นะครับ
คุณธนกร
นะครับเป็นวัน
สวัสดีครับ
ตูมตามแพมนะฮะจากช่องอะไรนะครับ
นะครับสอบนะครับ
ลุงตุ้มตามครับผม
โจทย์นะครับแล้วก็นะครับซัก
ลุงตูมตาม
แล้วก็น้องแพม
พยาน
Channel ครับ
นะครับว่าวันนี้นะครับจะเป็นยังไงวันนี้เราจะเจอทนายหรือไม่
น้องแพม Channel ครับผมนะมาถึงแล้วนะฮะ
ฮะมาถึงแล้วครับ
นะครับหรือเราจะเจอนะครับใครหรือ
คุณวันธนีนะครับ
ปู่
ไม่นะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายโจทก์ฝ่ายจำเลยวันนี้ต้องบอกก่อนฮะยิ่งกว่าสมรภูมิโอ้โหดูเดือด
นะปู่มุนี อืม
วันนี้ปู่เขาจะบอกว่ามีเปิดอะไรนะสอบพยานกี่คนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับวันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการซักพยานนะครับอาจจะมีการซักพยานโจทก์อย่างเดียวนะครับส่วนด้านจำเลยจะไม่ค่อยมีอะไรวันนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับวันนี้จะไม่ค่อยมีอะไรมากก็จะเป็นการทำงานของนะครับท่านทนายสิทธาและท่านทนายอาคมนะครับในการซักโจทก์นะครับแล้วก็ซักพยานต่างๆนะครับวันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะฮะถ้า เราสามารถทำได้แบบในหนังเนาะเห็นไหม
อืม
หนังเรื่องสงครามซีวิวอร์จะมันมาก
อืม อืม
นะครับจะลุ้นกันแบบนั้นเลยฮะนะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นคดีประวัติศาสตร์นะครับของประเทศไทยเราเลยก็ว่าได้ครับ
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะปู่สวัสดีค่ะ
ครับ จบแล้วครับ
อ้าวยังมาทันเลยหอด8
จบแล้ว
นาทีเนี่ยค่ะ
นะมาถึงแล้วนะเอ็
มากันหลายคน
นะ
มเดอร์นะครับ
แล้วนะคะ
ผมจำได้แล้ว
อยู่นี่นะฮะไม่เจอกันนะเกือบเดือนนะครับตอนนี้ก็เพื่อนๆเราก็นี่นะมาเห็นหน้าเห็นตากันแล้วนะด้วยความคิดถึงกันเหมือนเดิมนะครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ อืม
ลุงแหวงก็มาแล้วนะครับ
ลุงแหวงก็มาแล้ว
ลุงแหวง on tour นะฮะทัวร์จากไหนมาครับลุงแหวง มาจากที่ไหน
อ่ะ
มาจากที่ไหนเนี่ยล่าสุด
มาจากขอนแก่นมาจาก
ขอนแก่นนะครับ
มานอนมุกดาหารนี่แหละ
นะฮะ แล้วก็เนี่ยบ่าวเบียร์นะครับผมนะฮะ
สวัสดีครับ
เราเคยเจอกันตอนที่เราไปให้กำลังใจที่
อ๋อตลาดโต้รุ่ง
ตลาดโต้รุ่งนะฮะวันนั้นนะเราไปกินไก่แซ่บๆนะฮะแล้วก็เจอตอนอะไรนะ
ขอบคุณครับ
โรงทาน นะครับเจอในโรงทานด้วยนะครับสำหรับไก่ทอดนะฮะบ่าวเบียร์นะฮะ ทางนี้ก็เป็น
เป็นยังไงพากันมานอน
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จากช่อง
กระท่อมชมจันทร์ครับสวัสดีครับ
กระท่อมชมจันทร์นะครับผมนี่นะฮะเจ้าของเพลงอะไรนะ
กระท่อมชมจันทร์นะครับมาให้กำลังใจป้าลุง ลุงพลคนกกอกครับวัน
ลุงพลคนกกอกนั่นเองครับผมนะฮะ
ครับ สวัสดีครับปู่มุนีสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ
กระท่อมชมจันทร์ครับ
ลงคลิปครับคลิปแรกของมือนี้ครับ
เดี๋ยว โอ้โห
อุ้ยเอาสกายช้า
ช่องนี้นะฮะทุกคนดูนะฮะเครื่องนี้นะฮะ1 2 3 4 นะฮะ
3 4 ช่องฮะ
มาด
สวัสดีครับขอส่งกำลังใจให้นะคะ
อยู่บ้านใกล้ลุงพันธุ์เนี่ยเป็นเหมือนลุงพันธุ์เนาะ
ใช่ครับ ถ้ามีอีกเครื่องหนึ่งเป็นลุงพันธุ์เลยครับ ลุงพันธุ์มี5ผมมี4เป็นน้อง
ทุกคนดูนะฮะ
power bank ก็เริ่มจะใกล้เคียงแล้ว
มีช่องอะไรบ้างครับเนี่ย
มณีชวนชม
มณีชวนชม
ชัยชัย Channel
ชัยชัย Channel
ชัย Channel
ชัย Channel
อันนี้ของปู่มุนี
ของปู่มุนี
ปู่ยืมวางครับ
เป็นช่อง YouTube ที่ตอนนี้นะฮะ เป็นเรียกว่ามันก้าวกระโดดมากนะฮะ
ครับ
ตอนเราเจอกันตอนนั้นนะครับไลฟ์สดของเขานะฮะจะมีคนดูอยู่ 3-4 คนนะครับ
3-4 คนครับ
เราก็อะไรเราก็ช่วยกันเต็มที่นะไปวางน้ำเขียวนะฮะเราก็ดันกันเต็มที่นะ
ต้องขอบคุณพี่เสือด้วยนะครับกว่าจะมาถึงวันนี้ก็ได้ FC พี่เสือแล้วก็ได้ช่องพี่เสือเป็นช่องที่ช่วยดันด้วยนะฮะตอนนั้น
ครับ
นะครับถ้าไม่มาถึงวันนั้นก็ถ้าไม่มีวันนั้นก็มาไม่ถึงวันนี้เช่นกันต้องขอขอบคุณพี่เสือด้วยนะครับ
ครับผมนี่นะชัย Channel นะฮะตอนนี้เขา success มากเลยนะครับ เราก็ดีใจด้วยนะคือเราดีใจทุกครั้งที่เห็นยูทูบเบอร์มาใหม่ๆ
ครับใช่
ยิ่งดีใจมากยิ่งขึ้นอีกเมื่อเขา success ประสบความสำเร็จมีผู้ติดตามเยอะนะฮะมีคลิปปังอะไรแบบนี้เนาะ
เสือมาเพิ่งมาที่นี่แหละครับหรือเข้าไปกกอกก่อน
เพิ่งมาถึงเมื่อคืนครับ
ผมมามุกเลยใช่ไหมยัง
มามุกเลยฮะมามุกเลยครับ
ผมก็มาตั้งแต่ตี 4นะอุบล
โอ้โห
ว่าไกลก็
ไม่เม้นโอ้ยขอบคุณค่ะพี่เป็นสิกระโดดไปกด
อันนี้ช่องใหม่นะครับอันนี้ช่องน้องใหม่นะฮะ
พี่สากำลังจะถามอยู่พอดีเลยว่าเอาอาหารมาหรือเปล่าเสียงดีค่ะ เอาอาหารมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แถวสวัสดีค่ะนะคะ เอาใจช่วยพี่โกขอบคุณมากเลยค่ะนะคะเฮ้ย
ช่องใหม่นะในช่องใหม่นะฮะเพราะว่าเขาสวยขึ้นนะฮะ
สวัสดีค่ะ
แอนแฟมิลี่นะฮะเขาสวยขึ้นเยอะเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ เสือ
คุณเฉลยคำตอบหน่อยสิฮะว่าทำไมคุณสวยขึ้นครับ
TP Skin 790 บาทนะคะเซรั่ม890 บาทไม่พูดเยอะเจ็บคอ อย่าลืมสั่งในนามทุกช่องที่รักลุงนะคะ
ครับคำตอบอยู่ตรงนี้นะฮะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วผอมลงเพราะอะไรครับผอมลง
ผอมลงเพราะผลิตภัณฑ์ที่อาดูแลรูปร่างค่ะ
น่านเห็นไหมครับ
อยากเพิ่มความสดชื่นให้กับกาแฟกกอกนะคะดูแลเรื่องของผิวพรรณได้ด้วยค่ะนะคะค่ะ นะคะฟันสวยยิ้มสวยเพราะว่าเจนเฮิร์บค่ะ
เจนเฮิร์บยาสีฟันสมุนไพร
เจนเฮิร์บ
มีอะไรอีกนะที่เราต้องขายนะ
อ๋อมีอะไรอีกคะเสื้อนะคะนี่ค่ะเสื้อ TP นะคะสวยมากค่ะ
ทำไมเราไม่ได้อ่ะ
ซื้อโปรต้องซื้อค่ะ
ต้องโปรยังไงครับโปรยังไง
ซื้อมีโปรค่ะแต่ว่าจำไม่ได้แล้ว
นะครับยังมีอีกหลาย
สวัสดี FC PN นะฮะทุกท่านนะครับผม
เสือพามาแล้วค่ะ
กลับมาแล้วนะฮะกลับมาแล้วนะฮะพอดีไปทำนามานะหลายคนไปลือว่าพี่เสือไป
ครับสำหรับนะครับ
อยู่ที่บ้านที่สุรินทร์แล้วไม่กลับมาแล้วไม่ใช่นะครับผมนะไปทำนานะตอนนี้เอาข้าวขึ้นยุ้ง
อย่าลืมชามาที่พีชบางไพรด้วยนะอ๋อจ้ะ
ไม่ได้เอาข้าวขึ้นยุ้งขโมยข้าวแม่ไปขายหมดแล้ว
ขโมยข้าวแม่ไปขายหมดแล้วเพื่อที่จะไปออกรถเพราะว่ายายสมอนไม่ได้มาแล้วยายสมอนลาแล้วกกอกไปเลี้ยงเหรียญ
สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าเสือพา
มาแล้วครับมาถึงเมื่อคืนนี้ฮะมาถึงเมื่อคืนนี้
จ้ะเสือมาแล้วจ้า
อ่ะไปดูบรรยากาศรอบๆต่อนะฮะ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ใส่เสื้อทีพีสกินมานะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC ทุกคนเนาะ
นะฮะ ครับใส่เสื้อทีพีสกินมา
ใส่เสื้อ TP Skin มาด้วยนะครับปู่นะฮะ
ค่ะทุกคนวันนี้คือพยานนัดแรกคงจะ
อันนี้ช่องอะไรครับ อันนี้คุณ
ก็คงคิดว่า
คิดว่าอยู่ในใจเสมอ
FT ไงครับ
FT Story นะฮะ
FT Story ครับ
อ้าวแล้วกล้องคุณอยู่ไหนครับ คุณทิ้งกล้องแล้ว
ฝากไว้แป๊บหนึ่งครับ เดินมาทักทายทางนี้บ้าง
อันนี้ช่องอะไรครับผมอันนี้ช่องอะไรครับ
กระท่อมชมจันทร์จ้ากระท่อมชมจันทร์ Channel ค่ะ
กระท่อมชมจันทร์ Channel นะฮะ
จำได้ไหมจำกันได้ไหมเนี่ย
จำได้ครับผมนะฮะจำได้นะเคยเลี้ยงน้ำสมุนไพรมาแล้วนะครับ100 ขวดนะฮะพี่เสือจำแม่นนะฮะจำแม่น
ค่ะ
<laughs> นี่ช่องอะไรครับผม
กินอ้วนรวยครับ
อ้าวนะฮะไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะชาญชัยกินให้อ้วนรวยเมื่อคืนเราเจอกัน
หล่อที่สุดในกกอก
เมื่อคืนเราเจอกันแถวร้านกินข้าวแล้วเมื่อคืนนี้นะฮะ
ใช่
เมื่อคืนเรามาถึงตอน1 ทุ่ม 1 ทุ่มคุณมาถึงตอนไหนครับ
ถึงพร้อมกันนะ
พร้อมกันไล่ๆกันนะฮะ เขาพักในตัวเมืองแล้วก็ตื่นมาแต่เช้ามาที่นี่โดยเฉพาะเลยนะขอบคุณทุกท่านที่
โทษทีนะป้าจำไม่ได้ชื่อช่องอะไรคนนี้
ครับ เสือพาไป
อ๋อเสือทำไมอ๋อวันนั้นอยู่ในอีกไม่ได้ใส่หมวก
อ๋อ
เอ้ยนะ
นะบรรยากาศยามเช้าวันนี้นะทุกคนได้เดินทางมานะนับประมาณ15ช่องแล้วนะฮะณตอนนี้นะ
รีมาแล้วนะคะจักรีนะคะ แล้วเนี่ยค่ะจักรีนะน้อง
ใคร
ใคร
ใครอะ
จักรีมาแล้ว
จักรีมาแล้วเหมือนกันนะฮะ
นี่นะครับ
เรามาให้กำลังใจลุงกับป้าเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะกี่ครั้งกี่หนนะฮะทุกคนก็ยังเหนียวแน่นนะฮะในการมาให้กำลังใจนะฮะ ครับผมสวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีทุกท่านที่รับชมไลฟ์สดอยู่นะครับ
ก็บอกพี่เสือหายไปไหน
พอดีพี่เสือไปถ่ายคลิปมานะฮะไปเก็บภาพบรรยากาศเพื่อนๆที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับผมนะฮะ ตอนนี้ก็นะฮะถ่ายคลิปในช่องเสือพามาเนาะช่องเสือพามาจะไม่ได้ไลฟ์สดนะฮะวันนี้นะครับผมนะเราจะไลฟ์สดเสือพาไปนะฮะ2เครื่อง2 EP เลยตอนนี้นะครับไลฟ์อยู่เนาะนะฮะใครที่
เสือพาไปนี่เสือพามาเหรอ
ช่องใหม่เสือพามาเป็นช่องสำรองนะครับ
อ๋อ เสือพามาเสือพาไปแล้วเสือพากลับด้วยไหม
ครับ ลุงบอกว่าให้ตั้งชื่อเสือพากลับนะฮะแต่
อ่า
FC บอกว่าให้ตั้งช่องเสือพาหลงนะครับ
อ๋อไม่ดีนะช่องนี้เดี๋ยวหลงไปทั่วเลย
ขอบคุณที่ช่วยกันดูคลิปในช่องเสือพามานะครับนะฮะขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่วิสมัย